กล่องสุ่มของเล่นราคา 10 บาทจากร้านขายของเล่นหน้าโรงเรียน มันจะได้อะไรบ้างเรามาดูกันครับ 555 Infinity สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ ในวิดีโอที่แล้วนะครับ เป็นกล่องสุ่มจากของเล่นหน้าโรงเรียนนี่แหละ แต่เป็นกล่อง 5 บาท อันนั้นก็จะได้ของแบบจุ๊บจิ๊บงุ้มงิ้มน่ารักนะครับ วันนี้ครับจะเป็นของราคา 10 บาทครับ เป็นกล่องสุ่มเหมือนเดิม ที่อยู่บนโต๊ะเนี่ยทุกกล่องราคา 10 บาทหมดเลยครับ วันนี้ผมจัดมา 5 กล่องครับ 5 กล่องก็ 50 บาทนะว้าว น่าสนใจมากครับ คือตอนที่ผมไปซื้ออะตรงหน้ากล่องมันจะมีเยอะแยะมากมายเลย มีหลายรูปแบบหลายประเภท ซึ่งเขาไม่รู้ว่าจะได้เป็นอะไร ยังไงตัวหน้ากล่องมันตรงกับข้างในไหม <laughs> อย่างนี้ไม่รู้นะครับ เราต้องลองมาดูกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก เรามาแกะดูเลยดีกว่าครับว่า 5 กล่องที่ผมซื้อมาในวันนี้ ผมจะได้อะไรบ้างนะครับ มากล่องแรกนี้นะครับต้องบอกเลยว่าอารมณ์ดีสุดๆครับ เพราะว่ามันขำๆครับ <laughs> เอามาเรามาแกะดูกันดีกว่านะครับ ว่าในกล่องขำๆ10 บาทนี้จะได้อะไรบ้างนะครับนี่มาดูเลยครับ หมดครับ ได้มา2อย่างครับ เป็นรถและปืนครับอ๋อปืนนี่ปืนอีกอย่างกระติกแน่เลยครับนี่รถเอ้ยมีคนขับด้วยโอ้โหไม่ธรรมดาเลยนี่ก็เป็นรถแบบแค่หมุนไปเปล่าๆอ้าวหมุนไม่ได้อีก แค่จะหมุนยังหมุนไม่ได้เลย <laughs> อ๋อเหมือนตัวงานมันไม่ละเอียดพอดิเห็นไหมตรงล้อมันมีนี่ยื่นออกมา มันทำให้มัน <laughs> ไม่ได้ มันทำให้มันไม่ค่อยหมุนนะครับอ้าว รถในเมื่อรถล้อไม่หมุนมันจะเรียกเป็นรถได้ยังไงเนี่ย <laughs> เอาไว้ตั้งโชว์แล้วกันตั้งโชว์เท่ๆนะมันไม่วิ่งมันไม่วิ่ง มันเป็นแบบสไลด์ไปรถสไลด์รถสไลด์รถสไลด์โอเครถสไลด์ <laughs> รถรางอะไรเงี้ย บ้าที่สุดแล้วอันนี้เป็นปืนครับโหมันเป็นแบบคือมันเป็นของที่งานไม่ค่อยดีนะผมว่าเพื่อนๆสังเกตดูตามรูปร่างมันนี่เห็นไหม เนี่ย มันเหมือนแบบตัดมาไม่ละเอียดอะ <laughs> ยังมีแบบไอ้วงๆที่เขาเหมือน mark ไว้สำหรับตัดอะไรอย่างงี้เลยอะ เห็นนะงานมันไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะแต่ก็ไม่เป็นไรถ้าเล่นได้ก็เป็นพอนะครับแถมหนังกระติกมาให้2เส้นด้วยครับตรงนี้มีปัญหาเราหาใหม่ได้อยู่แล้วครับลองยิงดูนะลองงัดกับข้างหน้าอย่างงี้ก็โค้งมา อุ๊ย อ้าว ยังไม่ทันยิงเลยพี่รีบไปซะแล้วพี่ <laughs> อย่าบอกนะเล่นไม่ได้ทั้งคู่เลยเอาใหม่ ไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวตกลงมันยิงไงกันแน่เดี๋ยวปึ๊บ อ้าวเฮ้ย ปืนก็พังหรือว่าไม่ได้ยิงแค่นี้แค่กดนี้ มันทันที่กดแล้วมันจะดีดอะกดแล้วมันไม่ดีดนะครับ อ้าวผมต้องใช้การหมุนเอาเองนี่เหรอ ฮะใช่เหรอ มันไม่ไปอ่ะ อะไรอ่ะ เอาไหม อ่ะต้องจับไปเองครับแล้วก็พอจะยิงก็ปล่อยอย่างงี้ อี มันไม่ไปอ่ะ มันไม่ใช่ครับ มันไม่ถูกต้องครับ มัน <laughs> ควรจะกดอย่างนี้แล้วมันไปข้างหน้าใช่ไหมครับอันนี้พอกดแล้วมันไปหลังดูดีนะผมกดเหนี่ยวไกปุ๊บ มันไปข้างหลังพอไปข้างหลังเส้นก็ยิ่งตึงดิมันควรจะต้องเหนี่ยวไกแล้วมันหมุนไปหน้าไหมต้องอย่างนี้ไหม ทำไมมันไม่ใช่อย่างนั้นนะ ผิดพลาดตรงไหนมาเนี่ย <laughs> ขนาดปืนยังกลับด้านเลยตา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 ยทำไมรู้สึกอันนี้ของด้อยกว่า EP ที่แล้ว EP ที่แล้วเป็น5 บาทดูดีกว่าเลยนะอ้าวดังนั้นปืนใช้ไม่ได้เนี่ยเห็นไหมผมกดปุ๊บแทนที่มันจะหมุนไปหน้ามันนั้นหมุนไปข้างหลังครับคราวนี้พอเราเหนี่ยวมามันก็ ลังขึ้นรู้ผมผิดอะไรไง ไม่รู้ช่าง <laughs> นะกล่องแรกก็ ผมผิดเองครับกล่องขำๆเขาบอกกล่องขำๆครับเราอย่าไปซีเรียสเรื่องขำๆครับเหมือนเนี่ยเจอมา <laughs> อ่ะประมาณนั้นนะครับเอาไปเราไปกล่องต่อไปดีกว่าครับเรามาที่กล่องนี้ดีกว่านี่กล่องโบนัสครับว้าวทำงานมาหนักทั้งปีต้องได้โบนัสสักหน่อยครับ <laughs> ไม่ใช่ของเล่นแน่มาดูกันนะครับกล่องโบนัสนี้จะได้เป็นอะไรครับ หมดว้าวโอ้ ก็เป็นสติกเกอร์ครับสติกเกอร์2อันเลยอันนี้เป็นธงเป็นตัวหนังสืออันนี้เป็นโอ้โหโอ้โห โอ้ เฮ้ย นี่ ได้สมุด tattoo เป็นเล่มเลยนะ มีตั้งกี่หน้าเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9มันมีทั้งหมด9รูปใหญ่ๆนะรูปเล็กอีกเต็มเลยแล้วแบบก็มีตั้ง5หน้า4 5หน้า เฮ้ยฮู้10 บาทคุ้มที่จะไปข้างนอกเล่มนี้ไม่ได้10 บาทแน่นอนครับปกติเวลาเราไปซื้อ tattoo เนี่ยแผ่นหนึ่งก็10 บาทแล้วไหมใช่ไหม เฮ้ยโอ้โห คุ้มค่าฝุดๆครับอันนี้ อาจจะไม่ใช่ของที่แบบเล่นได้มากๆเท่าไหร่แต่ความคุ้มค่านี่แน่นอน 100% ครับอันนี้เป็นสติกเกอร์อันนี้มันเป็นเหมือนแบบ แผ่นแบบลอกติดไหมเป็นเหมือนติดรถติดอะไรอย่างเงี้ยนะเฮ้ยคุ้มคุ้มคุ้ม ซึ่งไอ้เจ้ารูปแบบกล่องโบนัสเนี่ยมี2กล่องอ่ะเดี๋ยวเราดูอีกกล่องนึงนะครับกล่องที่3มาลองดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไง เอ้าคล้ายๆกันครับได้สติกเกอร์แล้วก็ได้อันนี้เป็นอังกฤษครับเมื่อกี้เป็นออสเตรเลียนะครับ แล้วก็ได้เป็นปืนอีกแล้วเหรอทำไมเน้นปืนจัง เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเป็นปืนอะไรยังไง อ๋ออันนี้เป็นปืนแบบจุ๊บอะแบบจุ๊บดูดติดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่มันต้องประกอบก่อนโอ้โห DIY ด้วยนะ อันนี้มีเป้าให้ยิงด้วยอ่ะผมลองยิงดูสักอันหนึ่งก่อนแล้วกันนะใส่เข้าไปในปืนกึ๊บ ทำไมยิงลงดูสิติดไหมโต๊ะ โอ้ได้ครับยิงยากหน่อยไกลแข็งหน่อยนึงแต่ก็ยิงได้ คือของผมว่าคุณภาพมันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับอ่ะ ลองดูนะ พอได้แต่มันตัวจุ๊บไม่ติดเลยบริจุ๊บติดไหมโต๊ะ โอ้ตัวจุ๊บก็ไม่ติดครับพอกดลงไปปุ๊บตัวจุ๊บเปิดอย่างนี้เลยนี่ดูนะ ปึ๊บนี่เปิดขึ้นเลยเป็นหัวเห็ดเลยครับ <laughs> เฮ้ยกล่องนี้ไม่คุ้มกล่องนี้ไม่คุ้ม <coughs> แบบเดียวกันเลยนะครับทั้งแบบโบนัสกับอันนี้ไอ้มันเป็นหน้ากล่องเนี่ยโบนัสเหมือนกันนะครับแต่ผมว่าอันนี้ไม่คุ้มครับกล่องแรกคุ้มนี่สติ๊กเกอร์ตัวนี้ทัททูนี่ โอเค ไปก็เหลืออีก2กล่องครับไปดูกันกล่องต่อไปเป็นนี้แล้วกันนี่ big toy คือผมลองเขย่าดูแล้วมันแหม่งๆเหมือนจะมีแค่ชิ้นเดียวอยู่ข้างในนะครับ <laughs> ไม่ลองไม่รู้ครับมีความตื่นเต้นนะต่อให้มันเป็นของเล็กน้อยๆเรารู้แต่เราแบบลุ้นนะว่าเฮ้ยมันจะได้อะไรข้างในมานะครับเนาะ แต่ผมผู้ใหญ่ผมยังตื่นเต้นเลยแล้วเด็กเนี่ยคิดดูดิตื่นเต้นแน่นอน ได้ตัวที่ยิงขึ้นฟ้าครับที่แบบตามงานตามอะไรเงี้ยนึกออกไหมที่เขาชอบแบบยิงปู๊มันก็บินขึ้นไปบนฟ้านั่นแหละครับ10 บาทได้เลยง่ายๆเลยอ๋อมีอีกมีอีกอ๋อมีอีกยังไม่หมด ว้าวเครื่องดนตรี yes นี่มันเรียกว่าฟุตไหมฟุตหรือคุยอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ไปลองเล่นดูดีกว่าว่าใช้ได้จริงไหมทั้งสองอันเลยอันดับแรกเรามาดูที่ขลุ่ยนี่ก่อนไม่รู้ขลุ่ยหรือฟุตหรืออะไรนะครับถ้าเกิดจะใช้ได้ก็คือเวลากดไปเสียงต้องเปลี่ยนถ้ากดแล้วเสียงไม่เปลี่ยนก็แปลว่าเป่าประโยชน์แค่เป่าเล่นได้อย่างเดียวนะครับเราฟังเสียงธรรมดาก่อนตอนที่เป่าธรรมดาก่อนนะ เสียงนี้นะปูดนะครับลองกดทีละเอาปิดหมดก่อนก็ได้นะปิดหมดก่อนเลย6รูอ่ะ เฮ้ยเปลี่ยนได้อยู่นะครับ ทีนี้ลองทีละรูนะครับ เฮ้ยได้ครับได้แต่ว่ามันมีแค่6ตัวโดเรมีฟาซอลลาทีโดเรมีฟาซอลลาทีโด เหมือนขลุ่ยหรือเปล่านะไม่แน่ใจเดี๋ยว เมื่อกี้คือแบบเป็น ยากจังเพราะว่าเมื่อกี้คือปิดทีละรูเพิ่มมากับแบบ ปิดเปลี่ยนทีละรูอะเลย ไม่เปลี่ยนครับการกดทีละรูไม่ได้ช่วยเปลี่ยนครับแต่ถ้าปิดทีละ2รูปิดที3รูอย่างเงี้ยเปลี่ยน อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผมก็ไม่ได้เซียนทางด้านดนตรีมากขนาดนั้นแต่ถ้าที่ลองดูแล้วมันก็ ไม่น่าจะได้เป็นเพลงได้หรือเปล่าลองคิดเองเลย ช่างมันเถอะ <laughs> เอาว่ามันเป่าได้เล่นเป็นเสียงได้ก็โอเคแล้วนะครับนี่ แรกลองเปิดดูก่อนนะว่าไฟติดไหม ไฟติดนี่ มาคราวนี้ลองยิงกันดูเลยต้องไปยิงที่โล่งแจ้ง มา ลองดูกัน วีจะตามทันหรือไม่ เล่นยังไงเนี่ย เล่นไงอ่ะไม่เคยเล่นมาก่อน
ยิงขึ้นไปสิ
ไม่รู้ต้องจับแบบไหนอ่ะจับนี้อ่ะลองดู
ยิงขึ้นสูงสูง เออ อ๋อไหนอะเออเออ
อ๋อ อ้าวมันไม่เห็นนั่นเลยอ่ะมันไม่อ้าออกอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ จะยังงงอยู่ อ่ะไป
ไหนอะ
โอ้โหยังสูงอ่ะ
ไหนอะเออ อืม
มันไม่อ้าออกอ่ะปกติมันเราขึ้นไปปุ๊บมันต้องอ้าอย่างนี้ใช่ไหมเพื่อจะได้หมุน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 ลงใช่ไหมอันนี้มันไม่อ้ามันขึ้นไปยังไงมันก็ลงมาแบบนั้นเลยฟูปุ่มเป็นจรวดเลยอีกรอบนึงไป ตึ้ง เห็นไหมมันไม่บานนะ ก็ตามราคานะ
นู่นจรวดนู่น
และกล่องสุดท้ายครับนี่เกมเศรษฐีครับเฮ้ย จะบอกนะสุ่มเกมเศรษฐีเปิดมาเจอกระดานเล่นลูกเต๋าอะไรเงี้ยเหรอ10 บาทเนี่ยนะ เอาเฮ้ย มันเกี่ยวอะไรกับเกมเศรษฐีเนี่ย <laughs> ไม่ได้เกี่ยวเลยครับได้หน้ากากกับลูกโอ้โหลูกโป่งยักษ์ว้าว ได้หน้ากากกับลูกโป่งยักษ์ครับแต่ลองดูหน้ากากที่หน้ากากอะไร ผมใส่ได้หรือไม่หรือมันเป็นของเด็ก เหมือนเป็นหน้ากากเด็กเล่นนี่ อย่างเฟี้ยวครับ แจ๋วดีแต่เหมือนเดิมครับงานอาจจะไม่ได้ดีมากเท่าไหร่นะแต่ก็พอเล่นได้นะครับตรงนี้เขาไม่ได้ผูกมาด้วยครับเราต้องผูกเองนะครับ ผูกเองแล้วก็ลองเล่นดูนะ โอ้ เนี่ยตรงเนี้ยเหมือนงานไม่ได้ดีผมติดใจตรงนี้อย่างเดียว <laughs> มันควรจะต้องทำงานให้ดีกว่านี้ใช่ไหมเราจะได้แบบเล่นได้อย่างสนุกหน่อยครับ อันนี้แบบเหมือนเราต้องแบบ กลัวจะทิ่มหน้าไม่ใช่อะไรใส่ๆอยู่อุ้ยไอ้นู่นบาดหน้าไอ้นี่บาดหน้านะครับอันนี้ลองขำๆดูก่อนผูกขำๆผูกคร่าวๆดูก่อนนะครับ นะ อันนี้ผมว่าคุ้มนะเนี่ยลูกโป่งตัวใหญ่ปกติผมไม่แน่ใจนะครับว่าลูกโป่งตัวใหญ่อย่างเงี้ยเขา ซื้อขายกันกี่บาทตัวนี้เพื่อนๆรู้ไหมถ้าเพื่อนๆรู้ก็ลองคอมเมนต์บอกเลยครับว่าลูกโป่งใหญ่นี้กี่บาทนะครับ ไม่น่าจะ5 บาทได้ไหมคิดว่านะบวกกับหน้ากากนี้ก็เป็น10 บาทพอดีคุ้มค่าพอดีเลยมั้งนะครับไม่แน่ใจนะ ลองใส่หน้ากากเล่นดูกันดีกว่าครับมาดูกันครับว่าใส่หน้ากากเข้าไปแล้วมันจะเฟี้ยวแค่ไหนครับมา เป็นไงเท่ป่ะ เท่ไม่เข้าหน้าเลยหน้าเหลือเยอะมากครับมันคงเป็นหน้ากากสำหรับเด็กครับแต่เจ็บเจ็บจังเลยเจ็บจังเลยนี่ แหลมมากตรงนี้ใส่แล้วแบบทิ่มหน้าเลยครับตรงนี้ อย่างที่บอกครับว่าตัวงานคุณภาพมันไม่ได้ค่อยดีมากนะครับถ้าเกิดน้องๆหนูๆซื้อไปเล่นอาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับเหมือนพวกอย่างเงี้ยอาจจะบาดหน้าบาดตาได้หรือพวกลูกโป่งเนี่ยกลิ่นมันจะค่อนข้างแรงนิดหนึ่งนะครับแต่นี้ได้ลูกโป่งใหญ่แน่นอนเลยครับขนาดนี้สุดยอดเดี๋ยวลองสูบดูดีกว่านะว่ามันได้ใหญ่แค่ไหนนะครับ โอ้ ก็ได้ใหญ่ประมาณหนึ่งนะใหญ่พอสมควรนะครับใหญ่ประมาณหน้าผม ถือว่าได้นะอันนี้คือจริงๆยังเหลือใส่ได้เยอะเลยนะครับแต่มันใส่ยากนิดนึงคือตรงปากมันใหญ่มากนะครับมันทำให้แบบสูบยากมากขณะที่สูบผมอันใหญ่อย่างนี้ยังยากเลยนะครับเขาต้องสูบยังไงกันแน่เนี่ย กดเลยพอ อะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> โอเค เป็นไงครับกล่องสุ่มราคา10 บาทครับส่วนตัวผมนะมองว่าคุ้มเป็นบางชิ้นเอาง่ายๆชิ้นนี้ที่ขายตามงานวัดไอ้ที่ดีดแล้วขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ก็จำได้ไหมช่วงแรกที่มาใหม่นะ59 39บ้างหลังๆเหลือร้านทุกอย่าง20ก็มีก็20ไงนี่แบบ10 บาทแล้วได้แถมคู่อย่างอื่นด้วยไงถือว่าเฮ้ยจริงมันก็คุ้มเหมือนกันนะครับส่วนอันอื่นก็จะมีปนเปไปบ้างเช่นเหมือนปืนอย่างเงี้ยมันใช้ไม่ได้จริงครับก็อาจจะ <laughs> อันนี้ก็คือไม่คุ้มครับก็มันก็แล้วแต่มีคุ้มไม่คุ้มครับเพราะมันคือกล่องสุ่มนะครับความสนุกของกล่องสุ่มไม่ใช่ว่าแบบคุ้มหรือไม่คุ้มครับสนุกตอนที่เราเปิดครับว่าแบบเราจะได้อะไรมันมีอะไรให้เราลุ้นบ้างครับยิ่งเหมือนอย่างเงี้ยไม่ได้มีรู้เลยว่าของข้างในจะมีอะไรบ้างถ้าเป็นของแพงๆตามห้างสมมติว่ากล่องสุ่ม LOL ใช่ไหมอ่ะสมมติซีรีส์นี้ก็จะมีบอกอยู่ว่ามีตัวไหนบ้างอาจจะมีแบบ <coughs> 20-30 ตัวอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็เลือกเอาว่าแล้วก็สุ่มมาว่าได้ตัวไหนแล้วก็มีหวังไงว่าจะได้ตัวนี้ตัวนั้นใช่ไหมครับอันนี้คือไม่มีเลย ว่างเปล่าศูนย์แบบไม่รู้อะไรเลยไม่รู้จะได้อะไรเลยนะครับก็เป็นความสนุกอีกแบบแถมราคาถูกนะครับซึ่งก็ดีนะกล่องละ10 บาทเองก็ได้อยู่มันซื้อตามร้านของเล่นหน้าโรงเรียนนะครับเพื่อนๆก็ลองไปดูถ้าเกิดหน้าโรงเรียนเพื่อนๆมีขายอย่างเงี้ยก็ลองดูนะครับถ้าจำรูปหน้ากล่องไว้เมื่อกี้ที่เห็นกันไปนะครับ เป็นขำๆเป็นเกมเศรษฐีเป็นโบนัสอะไรพวกนี้ที่เห็นกันไปเมื่อกี้นะครับลองดูนะครับยังไงเพื่อนๆก็ ลองคอมเมนต์คุยกันได้นะครับเผื่อบางคนเคยสุ่มมาแล้วเจออะไรที่แบบมันแปลกๆหรือว่า มัน ไม่คุ้มค่าหรือว่าแบบโคตรดีโคตรคุ้มอะไรเงี้ย <coughs> มาคอมเมนต์คุยกันนะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเพื่อนๆได้อะไรกันบ้างนะครับส่วนตัวผมวันนี้ทดลอง5กล่องครับได้ดังนี้นะครับนี่ เป็นไงล่ะอย่างเฟี้ยวครับแทททูอีกแล้วครับแทททูนี่ตัวขายเลยหรือว่าแบบของมันเหลือเยอะครับก่อนหน้านี้กล่อง5 บาทเห็นไหมก็มีแทททูอันนี้ก็มีแทททูอีกแล้วมาแทททูตลอดเลยนะครับแทททูสติกเกอร์อะไรพวกเนี้ย <laughs> อ่ะโอเค ก็วิดีโอนี้มีเท่านี้นะครับ กับการแกะกล่องสุ่มราคา 10 บาทจากร้านขายของเล่นหน้าโรงเรียนนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ตอนแรกสุดเลยว่ามันยังมีอีกกล่อง 20 บาทครับ รอดู EP หน้าพรุ่งนี้นะครับ กล่องสุ่ม 20 บาทจากของเล่นหน้าโรงเรียนจะเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งที่ช่องผมด้วยนะครับ 55 Infinity รวมไปถึงช่อง Tiktok ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็เริ่มมาทำ Tiktok แล้วนะครับ มี Tiktok แล้วนะจ๊ะ ชื่อเดียวกัน 55 Infinity เลยครับ โอเค ไปละเจอกันวิดีโอหน้า ไปเล่นดนตรีให้หนำใจก่อนครับ ผมเพื่อนๆอาจยังไม่รู้นะครับ ว่าก่อนที่ผมจะมาเป็นยูทูบเบอร์ผมเป็นนักดนตรีมาก่อนนะครับ เดี๋ยวเล่นเพลงของปิกัสโซให้ฟังเลย ปิกัสโซมันนักวาดรูปโมซาร์ทดิโมซาร์ทงงชื่อผม